มันจ่ายหมดแล้วอะ โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย มันใช่หรอ Mega Kill เลยหรอ ว้าว ไฮไลท์ TikTok ของแท้ นี่ มันมองอะไรวะน่ะ เพื่อนสั่งตีว่ะ โดนดึงนะอย่างเงี้ย อุ้ย เรียบร้อย เอ้ย ใครสวย ต้องรีป่ะเนี่ย ทีเราเนี่ย เอ้ากด ulti ไม่ติด เอ้า เมื่อกี้กด ulti แล้วนะ น่าจะเสียแล้วมังกร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> ผมได้อยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮือเบื่อคิกซี่อ่ะ แบนดิ <laughs> แบนเถอะ ไม่ไหวละ ปาม เดี๋ยวผมแก้ให้ แต่รอเรียนก่อนนะ ตอนนี้ ตอนนี้ Yan เวล ไม่สิบสองแบกไม่ได้เลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ฟิก
Double kill.
สวย อุ้ย ไม่ตายได้ไงก่อน ตายเถอะสาว อืม อุ้ย
Down.
落ち着いて動きを見ろ。
ชิบหายแล้ว <laughs> ไม่มี skill ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกูสวน โอ้ตายเหอะ ปึ๊บสองเอ็กคาลิเบอร์โอ้โหลมมันหลบพอดี นี่โดนดึงแถมด้วยเอาโดนดูดแต่ว่าเรามีล้าง ผมว่าเรามันตายเยอะเกินไปแล้วอ่ะผมไปฟาร์มดีกว่าผมจะไปซุ่มฟาร์มแล้วลาก่อน
หากใครกำลังมองหา ไอ ดี RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 และ Mello Topup บริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม RoV ง่ายเพียงแค่ใช้ Open ไอ ดี เท่านั้น และเกมอื่นๆ ก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มโดนใจไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และใช้บริการได้ที่ LINE @mellotopup มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
รวมตัวป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
強くなってる。一緒に戦おう。一緒に考えよう。大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。俺がくじけることは絶対にない。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
อุ้ย
Your team has destroyed a tower.
flicker เลยเหรอ carry เขา flick นะ
体を動かせ。大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
โอเค กูมากี่ทีกูก็ตาย กูเป็นอะไรเนี่ย กูเป็นตัวแจกเหรอ มาแล้วตายมาแล้วตาย
ฮันนี่ยังไม่พร้อม
เออ ผมบอกแล้วคิกซี่ตัวมันโกงแบนซะ
どんな形にもなれる。
ลึกงี้พี่ชอบเลย ได้ได้รอบนี้
โจมตี Dark Slayer
落ち着いて。一緒に戦おう。一緒に考えよう。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
切れた。
ถอย
全集中。水の呼吸。大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ย อ้าวกิ้งด้วย โอ้แต่มีฟิก แล้วกูสวน ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ นี่สวยเพื่อน
An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
จบได้เลยไหมเนี่ย คีบเข้าตั้งหลายทาง
Your team has destroyed a tower.
คิกซี่คนเดียวจะกันบ้านสามทางได้หรือไม่ คิกซี่ต้องการเลนไหน <laughs> คิกซี่ไม่มีทางเลือก อ้าวเชี่ยเอาเลนกูตาย ไปผมว่าถอยดีกว่า ผมว่าถอยดีกว่า มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว ดูด
An ally has been
ทางเข้าสิก้าได้ไหม เฮ้ยมันดึงโดนไประยะได้ไงวะน่ะโอ้ยโปโอ้โหแม่งดึงโคตรไกลอ่ะ ผมนึกว่าผมไม่โดนนะเนี่ย มาโดนไปปลายเว้ย สวยแป้น เอ๊ะไม่ไม่ใช่ละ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  ผมตัวผมใช้มานานครับพี่ชาย <laughs>
โจมตี Dark Slayer ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
ถอย
An ally has been
มันจ่ายหมดแล้วอะ
Shut down. An ally has been defeated. Double kill. Triple kill.
โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ย มันใช่หรอ Mega kill เลยหรอ ว้าวไฮไลท์ TikTok ของแท้ โอเคครับผมจบแล้วครับจบไม่น่าได้โอ้ยทำไมคีปมันเลือดกระจึงหนึ่ง เอ้ยแต่ว่ามีเรียนบน เข้าไปเพื่อนสามวิสองหนึ่งไม่น่าทัน ไปกูไปแล้ว ผมขอโทษครับสังคมผมจบให้พวกคุณไม่ได้ เฮ้ยยีน่ามันจะฟันน่ะ แก๊กมันจะดึง อีกสักรอบไหม ปึ๊บปึ๊บ หมดดงนะตรงเนี้ย อืม เรียบร้อยเลย
Dominating. An ally has been defeated. An
จบได้เพื่อนจบได้ โอ้โห mega kill ไปช็อตเดียวเท่เลย แบบเหมือนเหมือนฟอร์ม Yan เม็ดส้มผมมันกลับมาแล้วอะไรอย่างงี้อุ้ย ไม่ใช่แล้วคือแบบว่าได้ช็อตเดียวแล้วแอคเลย โม้ทั้งวันไหนเงี้ย mega kill โอ้โหเท่จัด